เหตุยิงกราดที่รัสเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ชาย สี่ คนที่ถูกกล่าวหาว่าทำการโจมตีและทำร้ายร่างกาย และทำให้มีเหยื่อกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คนเสียชีวิตที่งานแสดงคอนเสิร์ตที่ชานกรุงมอสโก ได้ปรากฏตัวต่อศาลในวันอาทิตย์ครับ โดยมีสภาพที่เชื่อกันว่าถูกทำร้ายร่างกายรุนแรงครับ หนึ่งในผู้ต้องหามีอาการแทบหมดสติระหว่างรับฟังข้อกล่าวหาต่อหน้าศาลตามรายงานข่าวของสำนักข่าว เอ พี นะครับ เอ พี อ้างเองเอกสารจากศาลที่ชี้ว่าผู้ต้องสงสัยสองรายยอมรับความผิดระหว่างโดนทำร้ายร่างกาย ซึ่งก่อให้เกิดข้อกังขาว่าพวกเขายอมรับผิดโดยสมัครใจหรือไม่ ขณะนี้นะครับเกิดความสับสนในรายงานข่าวของสื่อรัสเซียว่าตกลงแล้วมีผู้ต้องหากี่คนที่ยอมรับผิด โดยบางสื่อรายงานว่าสามคน แต่บางสื่อระบุว่าทั้งสี่คนสารภาพผิดครับ ผู้ก่อการร้ายทั้งสี่คนประกอบด้วย ดาเลซอน มิโยเซฟ อายุ สามสิบสอง ปี เซยิดครามี ราชาบาลิโซดา วัย สามสิบ ปี แซมจิดิน ฟาริดูนี วัย ยี่สิบห้า ปี และมุกฮัมมาโซบี ไฟซอฟ อายุ สิบเก้า ปี โดยสื่อกล่าวว่าทั้งหมดเป็นประชาชนทาจิกิสถานครับ โทษสูงสุดในคดีนี้คือจำคุกตลอดชีวิต โดยศาลสั่งให้บุคคลเหล่านี้ถูกควบคุมตัวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ระหว่างการสอบสวนและรอถูกดำเนินคดี สื่อรัสเซียรายงานว่าทั้งสี่คนถูกทรมานระหว่างถูกสอบปากคำโดยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ภาพที่เผยแพร่โดยสื่อทางการรัสเซียสปุตนิกที่มีประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังแสดงการรำลึกความสูญเสียจากเหตุการณ์โจมตีงานคอนเสิร์ตด้วย มีโยโซเยฟและราชาบาลิโซดารวมถึงฟาริดูนีต่างมีรอยฟกช้ำหนัก ส่วนที่หูของราชาบาลิโซดายังมีผ้าพันแผลขนาดใหญ่ปิดอยู่ด้วย ส่วนคนสุดท้ายซึ่งคือโซบีไฟซอฟถูกนำตัวขึ้นรถเข็นผู้ป่วยเข้ามาที่ศาลและดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถลืมตาขึ้น ทั้งยังมีรอยแผลจำนวนมาก ขณะที่กระบวนการศาลดำเนินไปและต้องมีพยาบาลเข้ามาดูอาการ สื่อรัสเซียรายงานเมื่อวันเสาร์ว่าหนึ่งในผู้ต้องหาโดนตัดหูระหว่างการสอบปากคำด้วยครับ เจ้าหน้าที่ศาลกล่าวว่าสองคนที่ยอมรับสารภาพผิดคือมีโซเยฟและราชาบาลิโซดา ราชาบาลิโซดานั้นคือหนึ่งในผู้ต้องหาโจมตีงานคอนเสิร์ตที่โครคัวซิตี้ฮอลล์เมื่อวันศุกร์นะครับ การรับฟังข้อกล่าวหาที่ศาลครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่รัสเซียประกาศวันรำลึกความสูญเสียจากเหตุโศกนาฏกรรมที่งานคอนเสิร์ตเมื่อวันศุกร์ที่มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน เป็นการโจมตีต่อประชาชนบนแผ่นดินรัสเซียที่ร้ายแรงที่สุดในรอบหลายปีด้วย กลุ่มที่เชื่อมโยงกับรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส อ้างความรับผิดชอบต่อการโจมตีครั้งนี้ โดยกลุ่ม ไอ เอส เคยสู้รบกับรัสเซียระหว่างที่รัฐบาลมอสโกส่งกองกำลังเข้าช่วยสงครามกลางเมืองของซีเรียครับ และเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า สมาชิก ไอ เอส เคยวางระเบิดเครื่องบินพาณิชย์รัสเซียเหนือเขตไซนายทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดบนเครื่องจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ คนเสียชีวิต เสียส่วนใหญ่คือชาวรัสเซียที่ไปเที่ยวในอียิปต์ครับ